ตัวนี้นะคะเขาเรียกเลนส์ ตัวนี้ก็คือเลนส์นะคะ เป็นส่วนที่อยู่หน้ากล้องนะคะ ใช้ปรับขนาดของภาพ มีหลากหลายขนาดประเภทขึ้นอยู่กับระยะมุมมองของภาพที่ต้องการนะคะ ตัวนี้เขาเรียกเลนส์เนาะ ตัวนี้เขาเรียกเลนส์ก็คือมีหลากหลายมุมมองนะคะ หลากหลาย เลนส์หลากหลายสเปคนะคะ ทั่วไปก็จะมีเลนส์ธรรมดาก็อย่างกล้องทรงกระบอกเนี่ยก็จะมี 2.8 เนาะ 3.6 4 มิล 8 มิล 10 มิล แล้วก็ ถ้าเป็นกล้องสมัยเก่าที่เป็นกระบอกก็จะเป็น ถึง 25 มิลก็มีเนาะ อยู่ที่ว่า location ที่เราติดเราจะโฟกัสดูอะไร เคสหนึ่งที่ พี่กิ๊กบอกว่าน้องเขาไปซื้อกล้องโดมมาเนาะ แต่ว่ามุมมันไม่ได้ เพราะว่า บางทีตัวเลนส์เนี่ยเราต้องการมุมที่มันวายๆเนาะ หมายถึงว่าจะโฟกัสห้องให้มันกว้างๆอ่ะ แต่เราไปใช้เลนส์ที่มันแคบๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราติดไปแล้ว หรือว่ามุมมันไม่ได้นะคะ มันก็จะทำให้ location ที่เราได้เนี่ยไม่ได้ตามที่เราต้องการเนาะ อันนี้คือเรื่องเลนส์เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เรื่องเลนส์เป็นสิ่งที่สำคัญ เลนส์ก็อย่างกล้อง Wi-Fi เลนส์ก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนมากเลนส์ก็คือจะอยู่ข้างหน้าเลยเนาะ บางกล้องบางรุ่นจะมีกล้องหนึ่งตัวมี2เลนส์ก็มีค่ะ เหมือนกับมีกล้องหน้ากล้องหลังเนาะ เหมือนโทรศัพท์เลย มีกล้องหน้ากล้องหลัง กล้องวงจรปิดเหมือนกันค่ะ อาจจะมีทั้งแบบกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ แต่ standard ทั่วไปก็จะมีแค่เลนส์เดียวนะอยู่ข้างหน้า standard ทั่วไปก็จะมีแค่เลนส์เดียวอยู่ข้างหน้าแบบนี้เนาะ อย่าง Wi-Fi ก็เลนส์อยู่ตรงนี้เนาะ ส่วนมากจะอยู่ข้างหน้าเนาะ จะอยู่ข้างหน้า อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นกล้อง IP เลนส์ก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ตัวนี้เขาเรียกเลนส์นะคะ เรียกเลนส์ แต่ว่าก็จะมีกระจกครอบ มีกระจกครอบเลนส์ตรงนี้ มีกระจกครอบเลนส์ กระจกครอบเลนส์ ตัวนี้เลนส์เหมือนกัน อันนี้เลนส์ อันนี้จะเป็นรุ่นเก่าแล้วเนาะ เป็นกล้องทรงกระบอกค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นทรงกระบอกเนาะ ทรงกระบอกรุ่นเก่า อันนี้ก็ทรงกระบอกรุ่นเก่า อันนี้ก็ทรงกระบอกรุ่นเก่า หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ก็คือตัวนี้แหละค่ะเขาเรียกเลนส์ แต่สมัยก่อนเนี่ยเนาะ สามารถที่จะเปลี่ยนเลนส์ได้ อันนี้คือข้างในเนาะ แต่รุ่นแบบนี้ไม่มีแล้วค่ะ ตอนนี้ตามท้องตลาดไม่ค่อยมีแล้วเนาะ ก็คือ support ได้ง่าย สมมติว่าเราซื้อมาแล้ว เลนส์ไม่ได้เนาะ เลนส์ตัวนี้ค่ะ ลักษณะเลนส์จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะใหญ่หน่อยเนาะ อันนี้เขาเรียกเลนส์เนาะ เรียกเลนส์ เนี่ย เลนส์ก็คือจะอยู่หน้ากล้องนะคะ อยู่หน้ากล้องก็คือใช้ปรับขนาดของภาพนะคะ ให้มีขนาดตามที่เราต้องการ ใช้ปรับขนาดของภาพให้มีตามที่เราต้องการนะคะ